มดหลายแฮง มดเยอะมากๆ เลย ขนาดตัดถิ่มแล้วก็ยังมีอยู่ ตัวที่บ่มีฮังมันก็ออกมาอยู่ข้างนอก อึดที่อยู่แฮง ป่าไม้ก็บ่อึดบ่อยาก แต่ก็มาหาอาศัยอยู่ในต้นบักสีดา กำลังพอดีห่อเลยตัวนี้ กำลังงามๆ เสียอย่างเดียวมดเยอะ ครับ สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาที่สวนสุทธิชาติอีกมุมหนึ่งของสวนนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นล็อตอีกล็อตหนึ่ง เป็นพื้นที่ในการปลูกหมากสีดา หรือเรียกว่าหมากฝรั่งนะครับ ในล็อตนี้จะมีการปลูกหมากสีดา หรือหมากฝรั่งพันธุ์กิมจูนะครับ ประมาณ 30 ต้น แล้วก็พันธุ์อื่นๆ อีกประมาณ 10 กว่าต้นนะครับ รวมแล้วประมาณจัก 40 ต้น เป็นอีกล็อตหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ปลูกมาแล้วประมาณปีที่ 2 นะครับ บ่ได้มีโอกาสได้มาเอาผลผลิตมัน แต่เป็นเน้นการขยายพันธุ์นะครับ การตอนกิ่ง ที่นี่การตอนกิ่งคงพอละ ได้ประมาณ 200-300 ต้น บัดนี้ก็จะมาเอาผลผลิตนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการห่อ เพราะว่าถ้าบ่ห่อนี่บ่ยั่งนะ ส่วนใหญ่มันก็ถืกแมงวันทองกินนะครับ ถูกแมลงศัตรูพืชเจาะเน่านะครับ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนจั่งใด เฮามาลองศึกษาไปพร้อมๆ กันเลยครับผม ครับ วัสดุอุปกรณ์ของเฮาก็มีประมาณนี้ครับ มีบ่กี่อย่างนะครับ เท่าที่เห็น เบิ่งอันดับแรกก็คงจะเป็นถุงพลาสติกนะครับ เป็นถุงหูหิ้ว ตัวนี้เลือกมาลักษณะมีสีขุ่นในนิดนึง เพราะว่ามันจะซอยพรางแสงนะครับ ขนาดของถุงก็ประมาณ 9 คูณ 11 นิ้วนะครับ ประมาณนี้พอดีเหมาะเลยนะครับ ห่อได้ลูกหนึ่งสองลูกก็ได้ ตัวนี้ใช้สำหรับห่อฝรั่งเฮารอบในนะครับ ห่อรอบในก็เจาะรูตรงนี้ครับ ใส่กรรไกรตัด ตัด ตัด สามตำแหน่งนี่ครับ เพื่อเป็นช่องระบายลม ระบายอากาศ ระบายความร้อน แล้วก็ถ้ามีน้ำเข้าไปในฤดูฝนหรือเวลาเฮารดน้ำ ตัวนี้มันก็จะสามารถให้น้ำมันไหลออกตรงนี้ครับ น้ำบ่ขัง มันก็จะบ่เป็นอันตรายต่อผลไม้ที่เฮาห่อนะครับ อันนี้ห่อรอบในนะครับ ป้องกันแมลง อันถัดมานะครับก็คือกระดาษนะครับ เป็นกระดาษที่มี แสงค่อนข้างจะทึบนิดนึง หนาแน่พอสมควรนะครับ เช่นว่าเป็นหนังสือเก่า หนังสือพิมพ์เก่า อิหยังประมาณนี้นะครับ หรือกระดาษ A4 ก็ได้นะครับ ที่เฮาบ่ได้ใช้แล้ว ส่วนใหญ่เฮาก็เน้นวัสดุเหลือใช้ครับ ที่บ่ได้ใช้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุที่ใช้สำหรับห่อรอบนอกนะครับ ห่อรอบนอก อีกชั้นที่ 2 หลังจากที่เฮาห่อพลาสติกแล้ว กรรไกรตัดแหวกตรงกลางครับพี่น้อง แหวกตรงกลาง สำหรับเวลาเฮาห่อ เฮาก็จะพับเข้าจั่งซี้นะครับ ให้เป็นกรวย ลักษณะเป็นกรวยจั่งซี้ แล้วก็ใช้สเตปเปิลเย็บนะครับ มันจะพรางแสง ป้องกันบ่ให้ผิวของพวกฝรั่งเฮานั่นโดนแสงนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้ผิวขาวนวลน่ากินนะครับ ต่อมาเครื่องมือที่ใช้กับกระดาษตัวนี้ก็คือสเตปเปิลนะครับ สเตปเปิลแม็ก สำหรับเย็บกระดาษนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีกรรไกรแต่งกิ่งนะครับ กรรไกรแต่งกิ่งสำหรับตัดหน่วยที่เฮาบ่ต้องการถิ่ม บางเทื่อมันมีสองหน่วยสามหน่วยอยู่ในช่อเดียวกัน เฮาก็แต่งเอาเฉพาะหน่วยที่มันสมบูรณ์ไว้ หรือตัดแต่งกิ่งที่เฮาบ่ต้องการนะครับ ใช้กรรไกรค่อนข้างจะคมแน่ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ครับ หน่วยที่เฮาจะห่อได้คือพวกนี้นะครับ หน่วยที่มันมีขนาดใหญ่พอประมาณเท่ากับเหรียญ 10 ครับ ประมาณนี้ ใหญ่พอสมควร ถ้าน้อยหลายก็บ่ดี ใหญ่หลายก็บ่ดี ถ้าใหญ่หลายนี่ มันอาจจะมีพวกแมลงวันมันมาวาง แมลงวันทองมันมาละวางไข่ไว้แล้วนะครับ เฮาก็เลือกเอาตัวที่มันพอประมาณส่ำเนี่ย มันกัดบ่ทันได้เข้า <laughs> ห่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวเฮาจะมาลองห่อกันเบิ่งครับ หลังจากที่เฮาเลือกหน่วยที่เฮาจะห่อได้แล้วครับนี่ ตัวนี้สองหน่วยอยู่ในปุ่มเดียวกัน ทำความสะอาดหน่วยมัน มีมดมีหยังอยู่นี่ก็เอาให้เบิด ใส่ถุงที่เฮาเจาะก้นไว้แล้วนี่ สามรูนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ ห่อเข้าไปธรรมดาเฮานี่ ถุงนี้จะน้อยอยู่ครับ เพราะว่ามันห่อสองหน่วยนะครับ ซื้อมาแล้วก็ต้องใส่ลองเบิ่ง เพราะว่ามันยืดได้อยู่ดอกครับ มัดให้แน่นสนิทจั่งซี้ครับ เสร็จแล้วเฮาก็ใส่กระดาษ กระดาษที่เฮาผ่ากลางไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สอดเข้าไป สอดเข้าไปแล้วก็ดึงเข้ามานิดนึง สายสเตปเปิลเย็บ แค่นี้ หลังจากห่อเสร็จแล้วประมาณเดือนกว่าๆก็ได้เก็บผลผลิตนะครับนี่ เฮาก็ ให้น้ำให้พวก อาหาร สารอาหารที่มันจำเป็นพวกปุ๋ย เคมีสูตรเสมอคือสูตร15ในบางส่วนแล้วก็ใส่พวก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยจุลินทรีย์ก็ได้ แค่นี้ครับพี่น้องก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับง่ายๆ ถุงพลาสติกมันจะซอย ป้องกันพวกแมลงนะครับป้องกันพวกแมลง บ่ให้แมลงเข้าไปกัดไปแทะ ส่วนตัวนี้กระดาษมันก็จะซอย พรางแสงเพื่อให้พวก ผลไม้ที่เฮาห่อนี่มัน มีผิวงามนะครับ ผิวขาวนวล นะครับ ผิวจะสวยงามแล้วก็ ชวนกิน แล้วล่ะครับพี่น้องแป๊บเดียว ผ่านไปแล้ว2หน่วยนะครับ มาลองมาหน่วยที่3ลงมาอีกจักหน่วยเป็นจังได หน่วยนี่มันจะอยู่ในกิ่งที่หลู่ลงนะครับหลู่ลงมันจะเฮ็ดง่ายเพราะมันหย่อนลง เวลาเรามัดแล้วมันก็หย่อนลงใต้ก้นถุงนะครับก็จะ สะดวกกว่าง่ายที่มันเป็นกิ่งกระโดงนิดนึงนะครับ มัดให้สนิทนิดนึงเพราะว่าป้องกันลมพัด หลุดได้ จากนั้นเราก็ใส่ กระดาษห่อรอบนอกนะครับเพื่อกันแสงนะครับถุงพลาสติกด้านในหั่นมันกันพวกแมลงครับพี่น้อง กันแสงส่วนหนึ่งอยู่แต่ว่าสำคัญคือกันแมลงนะครับ สำหรับกระดาษตัวนี้มันก็จะกันแสงเพื่อให้แสงผลไม้ที่เราห่อนะครับมันขาวแล้วก็นวล เบิ่งแล้วก็ชวนกินนะครับน่ารับประทานไปเถอะ ครับง่ายๆเย็บมุมไว้นิดนึงเพื่อบ่ให้ลมมันพัดนะครับ เสร็จแล้วครับ เย็บขวนมันสำคัญนี่ขวนมันนี่ ต้องแน่นนะครับสามารถจะรูดออกได้เวลาลมมาหรือโดนฝนมันเปื่อยอาจจะรูดได้ เวลาเราต้องการเบิ่งว่ามันใหญ่เต็มที่บ่เราก็มารื้อเบิ่งนะครับเปิดเบิ่ง จากนั้นเราก็ตกแต่งกิ่งมันครับ แต่ตกแต่งกิ่งที่มันบ่เป็นประโยชน์กิ่งน้อยๆมันแก่แล้ว ตัดถิ่มเพราะว่ามันไปแย่งอาหารนะครับบ่เกิดประโยชน์อีหยัง มันเป็นตัวหารนะครับกินแห้งพื้น ไม่ดีนะครับ คล้ายๆกับคนในสังคมเฮานะครับ ในองค์กรหนึ่งก็จะมี ส่วนหนึ่งขยันขันแข็งทำงาน เบิดมือเบิดเว้นแต่บางคนก็ รวยหน้ารวยหลังนะครับก็เป็นธรรมชาติ ของสิ่งมีชีวิตต้นไม้ก็คล้ายๆกันครับต้นไม้ตัวใดบ่เกิดประโยชน์ก็แต่งได้ แต่ว่าคนที่อยู่ในองค์กรนั้น ก็แล้วแต่หัวหน้างานสิจัดการนะครับ <laughs> ครับนี่ก็พาพี่น้องมาเบิ่งการ ห่อหมากฝรั่งนะครับด้วยวิธีการง่ายๆเพื่อให้ได้ผลผลิตที่น่ากินเนาะครับเนาะผู้ใดที่มี หมากฝรั่งหรือหมากสีดาบ้านเฮาก็ลองห่อเบิ่งครับ คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ฝากพี่น้องนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ